ตัดยอดออกไปเลย อันมูนี้เขาก็ต้องเอาออกจากสวนเพราะว่าเอาไว้ถ้าไปอ้อยไฟ จะเป็นฟืนอ้อยไฟเวลาดังไฟว่างบประหยัด100%ขอบคุณนะ ขอบคุณหลายๆ บอกให้ไปแต่โดนๆก็บ่ไป เกรงใจเด้นี่บ่กล้าไป ห้ามเกรงใจนะจ๊ะ เพราะว่าเขาบ่ได้แว้นเขาบ่ได้ซีเรียสหรอกเพราะว่า ทุกคนที่ต้องการแว้น ต้องการเพื่อนก็ต้องแว้น ถ้าเขาอยากให้เพื่อนมาจอดมันเป็นการเอาเปรียบเพื่อนเพราะว่าเขาบ่ได้แว้นเนาะ เราไม่ได้ทำงานเหมือนคนอื่น ถ้าแบดเบิร์ดก็ต้องพัก เอาเวลามาลงคลิป ทำงานดีกว่า เอาเวลาส่งคลิปเราก็หมดไปแล้ว จะทำแว้นเหมือนคนอื่นเขาก็ไม่ได้ ก็เลยต้องยอมรับกติกาของตัวเองว่าเรา ทำไม่ได้เหมือนคนอื่นก็ต้องถอยออกมา บ่แม่นนั่นแบบไปแล่นกายเพื่อนหรืออยากให้เพื่อนมาเฝ้าก็บ่เอา ไปแว้นผ่านเพื่อนแล้วอยากให้เพื่อนเฝ้าก็ไม่ใช่นะ โอ้ยบางยอดแข็งแรงหลายอวบแห้งหลายแต่ว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงเราก็จะไม่ให้อยู่นะจ๊ะ เธออยู่ในกลุ่มเสี่ยงเราต้องตัดเธอออก ลืมแล้วว่าเจ้าของอันนี้ ประมาณนี้ หนึ่ง สอง สาม กิ่งนั้นเราจะเอากิ่งไหนกันแน่ กิ่งนี้มาทางนี้ กิ่งนี้มาทางนี้ กิ่งนี้ก็โอเคอยู่นะ บ่อยากได้กิ่งที่แบบอยู่ฝั่งต้น ขี่ซ้อนกัน โอ้ กิ่งนี่งามแฮง แต่ว่าอยู่ กิ่งแฮง บ่เอา กิ่งนี้ก็ต้องเอาออกนะทุกคน ขอบคุณนะ ขอบคุณ 3 ล้านดวงตาจ้า ดูหลังจากทำสาวแล้วก็จะประมาณนี้นะ นี่